ถึงเวลากาม่าปล่อยของที่ลำพูนวอริเออร์ หลังจากในฤดูกาลที่ผ่านมาอเล็กซานเดร กาม่าพาลำพูน วอริเออร์รอดจากการตกชั้นได้สำเร็จ และในฤดูกาลนี้ถึงเวลาที่กาม่าจะปล่อยของ และพาลำพูนแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับลำพูนวอริเออร์ในมือของอเล็กซานเดร กาม่าเป็นที่ทราบกันดีว่าประสบการณ์และความสามารถของกาม่าเป็นที่ยอมรับในวงการฟุตบอล โดยเจ้าตัวประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะในปี 2015 ที่คว้า 5 แชมป์และอยู่กับวงการฟุตบอลในประเทศไทยมาหลายปี ทั้งเชียงรายยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ด รวมทั้งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอีกด้วย ในฤดูกาลนี้การคุมทัพของลำพูนวอริเออร์ กาม่าได้เลือกเสริมผู้รักษาประตูฝีมือดีทั้งสองคน ทั้งกรพัฒน์นารีจันทร์จากโปลิศเทโร ที่ได้กลับมาเฝ้าเสาในทีมบ้านเกิดอีกครั้ง อีกทั้งยังมีดีกรีเป็นอดีตทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และอีกหนึ่งคนคือประภาวินสิริทองโสภา ที่ย้ายมาจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดรวมทั้งได้ต่อสัญญากับผู้รักษาประตูจอมเก๋าวัย 38 ปี อย่างอดิศักดิ์ดวงศรีที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ไทยลีก 3 และยังมีนนท์ม่วงงามอีกหนึ่งคนทำให้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงการเป็นมือหนึ่งของทีม ส่วนของกองหลังนั้นได้ขยายสัญญาตัวหลักอย่างอาลีซิโซโกและได้เสริมแบ็กซ้ายอย่างวิทยามูลวงจากโปลิศเทโร ส่วนแบ็กขวาได้เสริมศิลาศรีกำปังตัวเก๋าจากสุโขทัย FC ขยับมาที่แดนกลาง ได้คว้าตัวพัชรพลอินทนี กองกลางจากนครราชสีมามาสด้า FC ที่เคยร่วมงานกับกาม่าในทีมชาติไทย U23 มาแล้ว รวมทั้งได้ดึงจักกีปันคำจากระยอง FC ที่จะได้กลับมาเล่นให้กับทีมในบ้านเกิด รวมทั้งดาวรุ่งอย่างเนติธรอินทนนท์จากจันทบุรี FC สำหรับในโควต้าอาเซียนนั้น ได้เสริมออสการิเกโกเนน ซึ่งเป็นดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ ในเกมรุกได้เสริมอาวุธหนักอย่างเดนิส มูริลโลจากชลบุรี FC และเฟอเรล่าดอสซานโตสจากตราด FC ที่มีส่วนสำคัญพาตราดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยิงไป 15 ประตูจาก 28 นัด รวมทั้งปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทอง จากนครราชสีมามาสด้า FC ที่มีดีกรีเป็นอดีตทีมชาติไทย และดาวรุ่งอย่างธนทรน้ำจันทร์ที่เล่นได้ทั้งกองหน้าและริมเส้น จากสโมสร SKN ซังพอนเทนทีมในดิวิชั่น 2 ของประเทศออสเตรียทำให้จะมาผนึกกำลังกับผู้เล่นแนวรุกตัวเดิม ทั้งโฟเบอนันต์ยอดสังวาน และมองมองละวิน รวมทั้งลูกก้าที่ยังอยู่กันครบ เชื่อว่าราชันโคขาวภายใต้อเล็กซานเดร กาม่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวในไทยลีกอย่างแน่นอน ซึ่งแฟนบอลคงอยากจะให้เปิดฤดูกาลอย่างเต็มที่แล้ว และส่งสัญญาณไปยังคู่แข่งว่า ปีนี้เอาแต่ละเนอะ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ